นี่ครับทุกท่านอันนึงเลยที่ผมอยากให้ทุกท่านดูจริงๆครับว่า เจ้า Audi นะครับนี่คือลำโพงติดรถเดิมมาเนี่ยเห็นไหมครับว่าเป็นกรวยกระดาษขอบโฟมนะครับ นี่ครับโลโก้ Audi นะครับแล้วก็โครงสร้างเป็นพลาสติกครับ ซึ่งไม่แปลกครับว่าถ้าฟังกันปกติเนี่ยเสียงมันก็น่าจะเป็นแนว mono mono ทึบๆเรียบๆนะครับ ถึงว่าใครที่ใช้รถเนี้ยแล้วชอบ audio ครับเขาถึงมาเปลี่ยนกัน สวัสดีครับทุกท่านครับผมโรจน์มิลาดครับแล้ววันนี้ครับทุกท่านก็อยู่ที่มิลาดสาขาราชพฤกษ์ครับ วันนี้ครับผมมีไฮไลท์น่าสนใจมาให้ทุกท่านชมเลยครับ เรามีรถ Audi TT ตัวล่าสุดนะครับมาติด setup นี้ครับเป็น setup ที่ผมอดไม่ได้ที่จะต้องมารีวิวครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยได้ติดลำโพง Groundzero ครับไฮโดรเจนครับซึ่งเขาบอกว่า Groundzero Hydrogen ตัวนี้รหัสนะครับคือ GZ นะครับ HC 165.2 SQ นะครับเป็นลำโพงที่เขาบอกว่าเป็นลำโพงที่คุ้มค่าที่สุดแห่งปีแล้วครับ แล้วทำไมรู้ไหมครับ รถเยอรมันนะผมลืมบอกไป Audi รถเยอรมันมันก็จะเหมาะกับลำโพงเยอรมันอย่าง Groundzero ครับเรามาดูชุดนี้กันดีกว่า นี่ครับ รถ Audi คันนี้สีเหลืองโอ้โหสปอร์ตเลยครับแล้วก็มาติด setup นี้เลย setup นี้ไฮไลท์คือเจ้าตัวนี้ครับ Groundzero Hydrogen ครับ GZHC 165.2 นะครับเดี๋ยวไปดูตอนรถคันนี้ติดตั้งครับว่าลำโพงนี้ติดตั้งเข้าไปในช่องครับแล้วคุณสมบัติอย่างดีครับ อยากจะรู้ว่าลำโพงตัวนี้เป็นยังไงผมมีทำ unbox ไว้ครับเดี๋ยวไปชมลิงก์ที่ผมจะแปะไว้ให้แล้วกันนะครับ Groundzero ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่เขาบอกว่าเอามาเนี่ยเป็นลำโพงที่ดีไซน์มาเทียบกับราคาแล้วเนี่ยได้ความคุ้มค่าจริงๆครับแล้วทำไมผมถึงมาใส่รถ Audi คันนี้เพราะว่ารถ Audi คันนี้ ลูกค้าเนี่ย เขาต้องการคุณภาพเสียงเนี่ย mid bass แบบมีแรงปะทะ นะครับแล้วเจ้าลำโพงตัวนี้กับรถคันนี้ดีไซน์มาเนี่ยผมว่าเหมาะเลยครับกับรถแบบนี้เพราะว่าฟังแล้วจะได้ทั้งกลางแหลมที่ธรรมชาติประกายดีๆแต่มีความมันสะใจในระบบเสียงครับ โอเคแล้วชุดนี้ก็ยังมีคู่หลังครับเป็นแกนร่วมของ Groundzero นะครับแล้วก็มี เรือธงอีกอันนึงครับก็คือซับหลุมของ Mercury ครับทุกท่านเดี๋ยวไปดูตอนติดตั้งกัน นะครับแล้วไฮไลท์ตัวครับก็คือเจ้า Alpine Processor PXE R600 ครับตัวนี้เป็น processor ที่มีกำลังขับในตัวแล้วที่อีกอย่างก็คือเราสามารถที่จะฟังเพลงผ่านบลูทูธได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวทุกท่านครับไปชมงานติดตั้งรถคันนี้กันนะครับว่าติดตั้งยังไง แล้วผมจะไปจูนเสียงตอนเสร็จแล้วไปฟังเสียงตอนเสร็จกันครับทุกท่านตามไปชมกัน เป็นไงครับทุกท่านหลังจากได้ชม งานติดตั้งในรถคันนี้แล้ว ทุกอย่างเนี่ยนะครับเข้าช่องนะครับ แต่ออกมาเนี่ยทุกอย่างเรียบร้อย แล้วผมอยากให้ดูด้านหลังครับ อันเนี้ยผมชอบเป็นพิเศษดูเปิดมาเห็นไหมครับว่า ดูแล้วไม่มีอะไรเลย เรียบร้อยดูดี นะครับ แต่เปิดนี่ครับ ซับหลุมยางอะไหล่ครับ Mercury วางบนยางอะไหล่เรียบร้อย แล้วทุกท่านเห็นไหมจะมีอันนี้ นิดนึงเป็นเทคนิคพิเศษครับเพื่อวางเข้าไปเนี่ยนะครับเพื่อให้คุณภาพเสียงเบสเนี่ย ที่ไป กระทบกับขอบยางอะไหล่แล้วทำให้เสียงเนี่ยนุ่มลึกขึ้นครับทุกท่าน ไม่รู้จะพูดไปยังไงนะเดี๋ยวไปฟังเสียงจริงดีกว่าว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไง ครับทุกท่าน ตอนนี้ผมก็ปรับเสียงเสร็จแล้วนะครับ แล้วมันง่ายมากเพราะว่าเจ้า Alpine ตัวนี้เราสามารถจะจูนผ่านมือถือได้เลยเห็นไหมครับว่า มีทั้ง Time Alignment ตั้งเรียบร้อยนะครับ มีทั้ง Crossover นะครับไม่รู้ว่ากล้องให้โฟกัสดูนิดนึงนะครับแล้วก็ มีทั้ง Equalizer ที่ผมปรับไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วข้อดีคือผมจูนเจ้า Groundzero ตัวนี้นะครับ มันเป็นจริงอย่างที่วิศวกรที่เขาดีไซน์บอกเลยครับว่า อยากให้ฟังจริงครับคือใช้ EQ ปรับไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ย เบสมันมีแรงปะทะจริงๆด้วย คือฟังแล้วเนี่ยได้อรรถรสครับ ใครที่ชอบสไตล์แบบ ฟังเพราะ ไม่ล้าหูแต่ว่ามีความมันเนี่ยตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ เนี่ยปรับเสร็จแล้วแล้วสุดท้าย ผมก็ เห็นไหมฮะว่าผม ก็ Memory ไว้ที่ Driver Seat แล้วผม Recall ได้เลย นะครับ โอเคอยากให้ฟังเพลงกันสัก2เพลงแล้วกัน นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองฟังกันดู เอาเพลงที่เป็นธรรมชาติเนี่ยเพลงนี้แล้วกัน นี่ ดูแค่เสียงกลองครับทุกคน โอ้แรงเคาะ
I bless the day I found you.
นักร้องครับ
I want to stay around you.
ดูที่มือ ผมครับมันร้องอยู่ ตรงนี้เลยล่ะ
And so I beg you, let it be me. Don't take this heaven from one. If you must cling to someone, now and forever, let it be me.
แล้วอีกสักเพลงครับทุกท่าน
Each time we make love.
เพลงนี้เลย สะเทือนรถนะครับ โอ้โหครับสะเทือนเลย ไม่น่าเชื่อว่าเสียงจะออกมาจากซับหลุมนะครับแบบนี้ ประมาณนี้ครับ ผมอยากจะบอกงี้ครับว่าหลังจากฟังเพลงนี้แล้วเนี่ยนะครับ เบสมันเนี่ย ได้ความชัดเจนเป็นลูก มีแรง Impact แล้วไม่หึ่งคลางครับ แปลกมากครับ ซึ่งแตกต่างจาก system อื่นจริง ถ้าเพลงนี้นะครับ ยิ่งรถเล็กๆเงี้ยนะครับ มันจะมีช่วงคลางด้วย แต่ว่าลำโพงนี้มันดีไซน์มาได้ดีจริง รับกับ sub แล้วมันทำงานเต็มประสิทธิภาพของ mid bass เลยนะครับ แหมอยากให้ฟังอีกหลายเพลงนะครับเนี่ย ผมว่าถ้ามีโอกาสนี่นะ ทุกท่านอยากให้ได้มาฟังคันนี้จริงๆ ดูดิ แน่นเป็นลูกเลยครับ อ่ะโอเค ก็เอาเป็นว่าแบบนี้ครับ วันนี้ความตั้งใจคือเราจะมารีวิวให้ฟังว่าเจ้า Groundzero Hydrogen ตัวใหม่เป็นยังไง แล้วผมบอกได้เลยว่า งบประมาณนี้แล้วเสียงขนาดนี้ คุ้มค่าครับ แล้วที่สำคัญจริงอย่างที่เขาบอกด้วย ใครที่ต้องการ mid bass ดีๆนะ ลำโพงตัวนี้เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ครับ ใครที่มองหาเครื่องเสียงรถยนต์ นะครับ ที่ ทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องเยอะนะครับ คุณภาพดีๆเข้าช่อง นะครับ เน้นของดีๆเลย งบประมาณไม่สูงไป นะครับ แนะนำตัวนี้ครับ แล้วก็ ใครสนใจครับ สอบถามมาได้ครับที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ครับ แล้วก็ ถ้าสนใจก็ขอแนะนำครับมาที่ Mirage Audio ได้ทุกสาขาครับ ไม่ว่าจะเป็นศรีนครินทร์ราชพฤกษ์นะครับทุกท่าน โอเค วันนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมผมถึงตอนนี้ครับ ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ